ถ้าสมมุติจะพูดถึงร้านสปาเกตตี้ที่เป็นตำนานที่สุดเชื่อว่าคนดังเกือบเกือบทุกคนในวงการบันเทิงเนี่ย
ครับ
ต้องมาร้านนี้ขอบอกว่าร้านนี้ดังเหลือเกินเป็นจุดเริ่มต้นของสปาเกตตี้
ครับผม
เมื่อก่อนใครอยากกินสปาเกตตี้ปลาเค็มใครอยากกินสปาเกตตี้ผัดไทยสปาเกต
กุ้ง
อืม
ตี้กุ้งแม่น้ำ
โอ้โหอันนี้ชอบ
ร้านนี้ขอบอกว่าสุดยอดจนถึงวันนี้ร้านนี้ก็ยังอยู่ครับขอต้อนรับพี่ตีทิศนาดำรงศักดิ์จากร้านกระเทียมสวัสดีฮะ
สวัสดี
สวัสดีครับพี่ตี
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
พี่ตีจากร้านอะไรนะ
กระเทียม
ร้านกระเทียมทำไมต้องชื่อร้านกระเทียมครับพี่ตีครับ
กระเทียม
เพราะลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกระเทย
อ่ะ ไม่
กระเทยกับกระเทียมเงี้ยเหรอ
ลูกค้า
อาหารมันเป็นกระเทียมขนมปังกระเทียมอะไรเงี้ยเห็ดกระเทียมตับกระเทียมหอยลายกระเทียมทุกอย่างเป็นกระเทียม
อ่ะ
ก็คือเป็นอาหาร
ครับ
แต่ว่าใช
อิตาเลียน่
โอ
ค่ะ
แต่ว่า
มันมันเป็น
มี
้
อิตาเลียนที่เป็นไทยนะ
ส่วนผสมของกระเทียม
ใช่มีการประยุกต์อย่างนี้เอามา mix and match อะไรอย่างนี้ใช่ไหม่คะ
อืมค่ะ ใช ค่ะใช่ใช่ใช่
แต่เขาบอกทานกระเทียมแล้วดีนะฮะ
นี่
ดีต่อสุขภาพใช่
เผาผลาญร่างกายใช่ไหมครับ
คุณดูคืออาหารของร้านนี่จุดเด่นคือจะใส่กระเทียมเยอะมาก
เยอะค่ะใส่กระเทียมเยอะคนทานกระเทียมเพราะว่าลดคอเลสเตอรอลไงมันมีแบบว่าอืมสารที่ช่วยแบบเบต้าแคโรทีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ อืม
อือฮึค่ะ
ผิวพรรณลดคอเลสเตอรอลอย่างน้องอ่ะน่าจะทานกระเทียมเยอะๆเนาะ
เพราะเดี๋ยวตายเร็วไงตาย
จะได้ดีไป
เดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่ใหญ่ใจเย็น
ไม่เขาชอบไปลงอ่างไม่ใช่เหรอ
ตายเร็ว
มันปากเหม็นไงกระเทียมไม่กล้ากินเยอะ
โอ้
<laughs> โอ้ย
ย
เวลาไปสาวๆเงี้ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ปกติก็เหม็นอยู่แล้ว
แต่ว่า
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว
ขอบอกว่าร้านนี้จะมีคนแบบว่าคนดังๆที่ต้องนั่งอยู่ทุกวันไม่ว่าจะเป็นพี่ม้าอรนภา
จริง
อ่
ครับ
นางจะต้องอยู่ทุกวัน
า
อืม
เออ
ขนาดพี่ม้าเป็นคนไม่กินถามจริงพี่ม้าแอปแอปแอปบอกว่าอุ้ยหลังเที่ยงฉันไม่แตะอาหารไม่แตะอาหารอรนภาเวลาไปร้าน
อ๋อเขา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 เอาซุปผักมาทานเองแล้วก็จะมีกระติกซุปผักแต่
ฮะ
เออ
เขาทานคือทานสลัด
อ๋อ
สลัดทูน่ากับสลัดกระเทียมเฉยๆ
ครับ
ไม่ทานอะไรเลยแล้วก็เห็ดกระเทียมแห้งๆไม่
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
มัน เห็ดย่างแห้งๆใส่กระเทียมนะ
ดูแลหุ่นดูแล
หมาย
ใช่แต่ทานกระเทียมนะทานกระเทียม
สุขภาพ ค่ะ
หมายถึงว่าพี่ม้าเวลามากินเนี่ยคือสลัดก็เป็นสลัดคือผักสลัด
เยอะมาก ผักสลัด
แล้วก็ใส่แค่เม็ดกระเทียมแค่นั้น
ใช่แค่นั้นเอง
แล้วน้ำสลัดนะคะ
แล้วก็ dressing น้ำน้ำใส
dressing ต้องอ่อนน้ำใส
จะ vinegar แล้วก็ olive oil เกลือนิดหน่อย
อืม
ไม่ทานพวกแป้ง
เผ็ดก็ไม่ทานนะเผ็ดไม่ได้เลยนะเผ็ดสักนิดหนึ่งก็ไม่ได้พี่มาไม่ทาน
ก็ไม่ได้
อืม
อืมไม่
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
ทานใช่
มาดูแลหุ่นดีมาก
ดีไหมนี่แต่แบบว่าตัวมดดำเองเป็นคนที่ไม่ดูเลยไม่เคยดูแลเลย
ใช่ใช่
ครับ
แม้ว่าดึกดื่นยังไงก็จะกินอยู่แค่นี้แหละ
แล้วมดดำอ่ะมดดำไปตั้งแต่เท่าไหร่นะมาทานได้
สิบสี่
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 ครับ
มีพาผู้ชายไปไปไหมคะ
ยังเรียนเซนต์จอห์นอยู่เลย
โอ้
เซน
ตอนสิบสี่
ยแล้วแล้วพา
จอน
ไม่มีละค่ะตอนสิบสี่ไปปลื้มใครรู้ว่าปลื้มมาช
แล้ว ตอนเนี้ย
อืมเพราะเป็นเด็กตามมาช่าไง
าปลื้มน้องชาเพราะน้องชาเขาจะไปบ่อยน้องชาเข้าบ้านอยู่ตรงใกล้ๆกั
ตรงนี้มาก่อนบ้านมานี่
อ๋อ
น
นี่ตรงนี้เป็นบ้านพี่บ้านพี่เบิร์ดนะ
ก็จะไปถามว่า
พี่เบิร์ดเหรอครับ
เออพี่เบิร์ด
มาชามาไหมคะ
ตรงนี้
มาชามาเมื่อไหร่อะไร
ตรง
อย่างเงี้ย
แต่ละ
นี้เป็นบ้านพี่เบิร์ดเมื่อก่อนมาช่าพี่หนุ่ยอยู่ตรงนี้ไง
ปลื้มพี่ชาเหมือนกันเน
เออเออ
เออ
อะไม่ชวนไปด้วยอะตอนนั้นน่ะ
เออ
เออ
ร้านเล็กๆมีอยู่เจ็ดแปดโต๊ะเองอะค่ะ
แต่ว่าแล้วแล้วแล้วสมัยเนี้ยคะมีพาผู้ชายไปบ้างไหมอะ
สมัยนี้เหลือเป็นขบวนค่ะพอ
ไปครับ
ไอ้
พอโตพอโตหน่อยแล้วจะเป็นขบวนค่ะเดินมาโอ้โหคนนี้กับแฟนคนนี้ก็แฟนแฟนเยอะ
จนมาทุกวัน
แฟนไหนบอก
มาก
ไม่มี
ไม่มีแฟ
จนทุกวันนี้ไม่มีแฟนมีเด็ก
แฟนคลับหรือเปล่า
แอปเวลาออกทีวีบอกไม่มีไม่มี
ฮะ
แฟนคลับมั้ง
พาใครผู้ชายใครไปกินพาผู้ชายใครไป
ฮะ ก็ที่บ้านนี่มันก็อยู่กันตั้งหลายคนอยู่แล้ว
แล้วเวลาพาไปต้องเลี้ยงหมดปะ
อ๋อ
ก็ต้องเลี้ยงสิอ่ะใครจะมาเลี้ยงเราไม่มีหรอกก็
มดดำเหรอ
ใช่หัวหน้าทีมหัวหน้า
มีบ้าง
ไม่มีใครเลี้ยงมดดำเลยเหรอ
ทีม
มีเยอะเหมือนกันไส้กรอกแล้วเป็นป่ลาหมดพี่ย่า
อ่าค่ะใช ใช่
โอ้ย
ทำไม
สมมติว่า
ไม่อ้วน
ชอบทานอันนี้
ทำเนื้อปลาหมด
คล้ายๆคล้ายๆกับลูกชิ้นปลาอย่างเงี้ยค่ะ
มันฝรั่งใช่ไหมคะ ขอชิมนี่เลยมันฝรั่ง
ไม่อ้วนไม่อ้วน
มันเป็นไส้เป็นเนื้อปลาหมดทุกอย่าง
ชอบทาน
มันก็เป็น Kartoffel สลัดอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม นี่
อู้ไฮโซ
ลองแจ็คต้องลองนี่ค่ะลองนี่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 
อืม อืม
คืออะไรครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่นะเอ่อเอ่อสลัดมันฝรั่ง
ทัชเบิล ฮะ
อืม
Kartoffel สลัดภาษาเยอรมันค่ะ
ทัฟ ทัฟเฟิลสลัด
นี่เออ
ทัฟเฟิลสลัด
ทัฟเฟิลสลัด
เรียกใหม่นะ
ทัฟเฟิลฝรั่ง
อยากจะบอกว่าสลัดมันฝรั่งเหมือนรสชาติแม่ที่น่าทำเลยอะ
อ๋อเหรอคะแหมขอบคุณค่ะ
แม่เป็นคนอเมริกัน
อ๋อค่ะ
แล้วทำรสชาติอย่างนี้เลยอะ
อืมเป็นคนเจ้าแรกๆที่แบบที่ทำสปาเกตตี้ปลาเค็ม
อืม ใช่เจ้าแรกค้นได้ค้นได้ประวัติหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้เจ้าแรกเลยเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้ว
เจ้าแรก อืม
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ทำไมถึงทำสปาเกตตี้ปลาเค็มพี่ตอนนั้น
ก็ทีแรกเนี่ยนะก็แบบคิดเอ๊ะเราจะทำบาร์บีคิวอะไรไอโชวี่มันก็จะเค็มแบบไม่มีรสชาติเค็มอย่างเดียวเลยนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเพื่อนสนิทด้วยพี่จอมเทเตอร์ก็แนะนำบอกว่าเธอลองเอาปลาเค็มไทยเนี่ยลองมาทำซิอะไรเงี้ยก็มาคิดกับแม่เอ๊ะแม่จะทำยังไงอะไรเงี้ยตอนนั้นแม่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมแม่ก็เออเออเออก็มาปรุงไปปรุงมาก็พอดีเข้าที่ลงล็อกพอ
อืม อ๋อ
แสดงว่าแม่พี่ติชอบทำกับข้าวแล้วทำอร่อยใช่ไหมคะ
ดีแล้วก็เลยแบบ ทำกับข้าวเก่งแม่ไปทานที่ไหนก็จะกลับมาทำให้ทานที่บ้านให้ลูกๆทานที่บ้าน
อืม อันนี้ขอบอกว่าเด็ดจริงๆแล้วรับรองว่าพวกคุณต้องไม่เคยกิน
ทะเลเนื้อปูดูเนื้อปู
คุณดู
ปู
สิคะ
นะปู
แบบว่าเนื้อปู
ดูเนื้อปูค่ะ
นี่จริงๆเวลา
เป็นหืม
เวลาไปเนี่ยจะต้องโทรศัพท์ไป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 จองก่อนเพราะบางทีปูนางจะหมดเร็ว
ใช่ใช่ใช่
ตักแล้วนะคะ
ทำไมมันต้องใช้ปูเป็นก้อนๆทำไมมันมันจะอร่อยกว่าใช่ไหมจ๊ะพี่
ใช่ ใช่ใช่ใช่ มันจะอร่อยกว่าที่ไม่ใช่เศษปูนะฮะ
เอาไหม
เออ
ร้านเราเป็นโอ๊ตกูตูนะฮะ
ฮะ
<laughs> นี่มาอันนี้ฮะอันนี้คือ
อันนี้สปาเกตตี้กุ้งย่างเธอชอบทานกุ้งไง
อันนี้ที่สุดอันนี้คือกุ้งจะต้องเป็นกุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำแท้ๆถ้ากุ้งเลี้ยงเนี่ยมันจะไม่มีไข่เนี่ยความอร่อยของเขาอยู่ตรงเนี้ยฮะ
พี่ยาอันนี้ นี่ไงแจ็ค
เวลาทานมันต้องทานอย่างเงี้ยนะคะ
คือมันจะต้องใช้มันหัวกุ้งตรงนี้มาผัดคลุกเคล้ากับเส้นสปาเกตตี้
ใช่ เนี่ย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 ที่มดดำมาทุกครั้งต้อง
ญาตครับ
ต้องสั่งทุกครั้ง
สั่งเนี่ยกุ้งห่อผ้าเนี่ย
นะ
ขออนุญาตนะฮะ
ของคุณมดดำเนี่ยนี่นี่นี่อันนี้อันนี้
แล้วมันจะต้องกินคือที่ไหน
อันนี้มันเป็นอืมอันนี้มันดั้งเดิมมากนะฮะมันผัดเบคอนเนี่ย
คือ คือขอบอก ขอบอกไปกินที่ไหนนะ
ไม่ไม่มีที่ไหนทำนะฮะมันผัด
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
เบคอนลองลองทาน
มันทำเหมือนจะง่ายแต่มันไม่ง่ายๆนะ
อืม
อาจจะโอ้โอ้แจ๊ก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 
นี่อันนี้เลิศค่ะอันนี้เลิศ อ่ะต้องมดดำนิดนึงมดดำชอบมากอันเนี้ยมันผัด
อืม อืม
ครับ
เบคอนแต่มันผัดเบคอนพี่ก็ไม่ได้มีทุกวันอีกเหมือน
รสมากอ่ะ
ไม่มีเพราะอะไรพี่
กันนะฮะเป็นของ special เพราะว่ามันผัดเนี่ยถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเอ่อเขากลัวอ้วนไงเขาก็จะข้างกลางก็จะเป็นผักอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วเราจะค้างไว้ก็ไม่ได้ไงมันก็ต้องมี
อืม
special days อะไรเงี้ย
ผมว่ามันอ้วนไปเมนูนี้
อืมฮะก็อยากกินดิ
ขอกินนะ
อร่อยอ่ะ
ก็ ก็นานๆทานทีก็ไม่อ้วนหรอกค่ะ
ไม่โอ้ยรุ่นนี้ไม่ตีไม่ไม่กินอะไรก็ได้แล้ว
พูดเล่นครับพูดเล่น
แต่อีกอันหนึ่งสำหรับเป็นอันนี้ขอบอกว่าอันนี้ก็ไม่เหมือนที่อื่นนะพี่
อันนี้ก็อันนี้เมี่ยงทูน่านี่ก็ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
ที่อื่นขอบอก
จริงๆอันนี้ก็จริงๆนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็จะมีเครื่องเคียงมีสมุนไพรไทยมีขิงมีหอมมีถั่วมีมะพร้าวคั่วแล้วก็ใส่ทูน่านิดนึงแล้วก็มีมะนาว มะนาวนี่ทานดีนะคะเปลือกมะนาวเนี่ยทานดีมากเลย
อันนี้มันมาจากเมี่ยงคำเนี่ยแหละแต่เราแบบดัดแปลงมาใส่ตรงหน้าหน่อยอืม
ช่วยช่วยช่วยให้ความใช่เรามาก็ adapt adapt นิดหนึ่งว่าให้เป็นอย่างนี้อันนี้ก็ใส่แต่น้อยอย่าไปใส่เยอะ
นี่ แต่เราชอบใส่เยอะๆนะรสชาติ
ใช่ครับมันต้องฉ่ำๆหน่อย
เออเออ
อ๋อทานโทษนะคะทานโทษนะคะเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ฉ่ำๆจะดี
อาจารย์แจ๊คไม่สนใจกุ้งเจ๊เก็บแล้วใช่ไหมไม่เอาแล้วนะ
เอาใส่กล่องไว้ เดี๋ยวเขากลับบ้านเดี๋ยวเขากลับบ้าน
ใหญ่มาก เมี่ยงเลิศมาก
เพราะใช่เหรอพี่อ่ะ
เนี่ยติดแบบฝรั่งฝรั่งชอบมากเลยค่ะเมี่ยงเมี่ยง
อืม
ขอบคุณมากครับนี่
เมี่ยงเมี่ยงเนี่ย
ทุกวันนี้มีโอกาสก็
เข้าทุกวันเข้าทุกเช้าพี่
นางยังเข้าครัวเองอยู่
พี่ซื้อกับข้าวเองตอนนี้มีมีอยู่พักหนึ่งที่ว่าสั่งกับข้าวมา
อืม
ก็โอ้ยไม่ได้เรื่องวันนี้หอยสวยพรุ่งนี้หอยไม่สวยแล้วเราจะทำไงพี่ก็เลยไปเลือกเอง
อืม
เออหอยกับกุ้งพี่ก็จะซื้ออตกเดี๋ยวนี้มีปูเพิ่มมาอีก
อืมอืมอืม
เป็นปูนะฮะปูทะเลนึ่งก็ต้องไปซื้อที่อตกแล้วเราก็ต้องเลือกเอง
หมายถึงว่าทุกอย่างเนี่ยอ่านเลยก็เอามาจากอตกกันหมด
ใช่
นางเป็นคนไปซื้อเองหมด
ใช่ซื้อเองค่ะซื้อเอง
อืม
ซื้อของแพงด้วยนะ
จริงอันนี้เรื่องรับรอง
ซื้อเอง ก็ใช่ก็ใช่สิแต่ว่าเพราะว่าเราก็ขายคุณภาพนะ
พี่ตั๊กมายุรานี่เชื่อไหมพี่
อืม
พี่ตั๊กเพิ่งชวนมาบอกว่ามดไปกินกระเทียมมาเถอะพี่อยากกินมาก
รักนี่ก็น่ารักตั้งแต่ดั้งเดิมเหมือนกันรักก็ดั้งเด
พี่ตั๊ก พี่ตั๊กนี่ก็ชอบิมากเลยที่ชอบร้านกระเทียมมาก
มค่ะ ใช่ รักเขาชอบทานหอยลายกระเทียมเขาจะจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรเงี้ยเห็ดกระเทียมซึ่งจะไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเห็ดกระเทียมหอยลายทูน่าอืม
อ๋อพี่ตั๊กก็จะเป็นอย่างเงี้ย พี่ตั๊กก็กล้ากินสปาเกตตี้อะไรอย่างงี้มั้งไหม
ทานทานทานแต่ทานคำสองคำ
อืมอืม
ทานทานสมัยก่อนนี่เขาไม่ทานเลยนะ
น้อย
อ๋อเหรอ
เขาทานแต่เห็ดแล้วก็สลัดแล้วก็หอยลายนิดๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ทานหมดทุกอย่าง
เหรอ เดี๋ยวนี้พี่ตั๊กยังพอทานบ้าง
ทานหมดทุกอย่างสมัยก่อนไม่ทานเลยแบบ
เมื่อก่อนพี่ตั๊ก
ๆดูแลหุ่นค่ะ
อ่าดูแลหุ่น
ก็กิน
เดี๋ยว
อืม
ดู
นี้หมอไม่ได้แล้วต้องทาน
เสน่ห์ของร้านร้านเนี้ยโอเคอาหารไม่ไม่ใช่จะเร็วหรอกอาหารเนี่ยอาจจะต้องไปแบบเหมือน homemade
<laughs> ใช่ถูกต้อง
ทุกอย่างคือมันเหมือนมากินจริงๆพี่
ทีละจานออกทีละจาน
ถูกต้องใช่สมัยก่อนร้านพี่เนี่ยคนแน่นมากขนาดเข้ามายืนรอเราบอกว่าวันหลังให้นำบัตรไปโทรจองดีกว่าอะไรเงี้ยคือพี่ไม่อยากจะรับคนแบบแน่นแบบว่าโอ้ยตายละทำอะไรก็ไม่ถูกเสิร์ฟก็ไม่ดี
อืม
ครับ
อ่าบริการก็ไม่ดีอาหารก็ไม่ดีทุกอย่างไม่ดีหมดเลยอ่ะพี่แบบว่าอืมอยากจะ
จุดเด่นจริงๆคืออะไรรู้ไหมที่เราจะติดกระเทียมเพราะว่าเหมือนเรากินข้าวในบ้านอ่ะเหมือนตกเย็นเราก็มากินข้าวบ้านอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยคนจะเป็นแล้วคือแขกก็จะเป็นแบบเหมือนคนเดิมๆทุกคนจะต้องโทรศัพท์มาสั่ง
อ่าประมาณประมาณนั้นนะ ใช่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  คนเดิมๆก็เป็นแฟนคลับของกระเทียม
อืม คุณผู้ชมก็ลองไปชิมมันเองเขาบอกว่านี่เป็นร้านที่แบบว่าอันดับหนึ่งในดวงใจแล้วถ้าสมมติจะพูดเนี่ย
เลือดมาก
ขอขอขอเตือนว่าคุณกรุณาโทรไปก่อนอย่าไปแบบบางทีแบบอาหารบางอย่างมันไม่ได้มี standby อย่างกุ้งเขาไม่ได้ซื้อไว้เยอะ
ใช่ นั่นโทรโทรจองที่นั่งด้วยค่ะที่นั่งก็ไม่ได้เยอะมากอะค่ะ
ปู อืม จริงๆที่นั่นก็เขาเป็นเหมือนบ้านจริงๆพี่อ่ะพี่ฝากเขาหน่อยฮะ
ที่นั่งเป็นร้านเล็กๆใช่ ร้านอยู่วิภาวดี ยี่สิบสอง นะคะเอ่อปากซอยจะเป็นเอ่อดูคาตินะคะมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อย่างเงี้ย
อ่า
<laughs> แล้วก็เข้าไปตรงเข้าไปสุดสุดเลยนะฮะตรงเข้าไปสุดจะบังคับโค้งขวาแล้วก็เลี้ยวขวาแรกแล้วก็เขียนว่า ยี่สิบสอง แยกหนึ่งตรงไปสุดเลี้ยวขวาก็จะเจอร้านกระเทียมค่ะ
โอ้โห
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ตีมากเลยนะคะแบบ
ยอด
พี่อุตส่าห์กลับมามาให้
อร่อยอร่อยเลยอ่ะอร่อย
สุดยอดจริงครับ
ขอบพระคุณ
สุดๆ
พี่ตี
มากๆครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับพี่ตี
ค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
น่ารักมากๆเลยแหม
ขอบคุณค่ะ
นะคุณจะแจ็คทำไมเธอกินหมดไปเยอะขนาดนั้นน่ะ
อ้าวเขาจะได้รู้เลยครับว่าของที่นี่อร่อยจริงนะครับ
เรากินใหญ่นะจาน เดียวก็จะจะหมดแล้วอาจารย์แจ็ค
เออเอออะไรดี
ก็ด่าได้ครับไม่เป็นไร <laughs> อิ่มแล้ว
ห้ามเอากลับบ้านเพราะคนอื่นจะกิน
ฮะ ได้ได้ได้
นะฮะ
สาระความบันเทิงเต็มเอียดไม่พลาดทุกประเด็นทุกเช้าเราย่อมาไว้ให้คุณแค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยค่ะ